ครับเราจะมาดูวิธีการอัปเกรดตัว SOFTWARE SIMMPRO นะครับจากของบริษัทสตูลนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เข้าที่ Control Panel ก่อนนะครับให้ทำการไป Start Interbase นะว่า Interbase เรา Start หรือ Stop อยู่นะครับ ในข้อมูลที่ส่งมานะครับก็จะอยู่ใน ไดดีนะครับชื่อว่า Data ของสตูลนะครับ Data สตูลนะครับก็จะมีตัวที่เราเรียกว่าเป็นตัว simserver.gdb ตัวนี้นะครับเป็นฐานข้อมูลนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวฐานข้อมูลก่อนนะครับให้เปิดที่ IB Expert นะครับ เสร็จแล้วก็ สร้างตัว Database มาสักตัวหนึ่งนะครับ อ้างไปที่ของสตูล Alias ก็เป็น SIMMPRO สตูลก็ได้นะครับ SIMMPRO ST แล้วกันนะครับ Username ก็เหมือนเดิม sysdba Password ก็เป็น Master Key นะครับ นี่ก็เป็นไทย th ไทย character นะครับ แล้วก็ register เข้าไปนะครับ เราก็ได้ database ของ ST สตูลมาแล้วครับเราก็เปิดดูว่ามันมี table ทั้งหมดในกี่ table แล้วก็มี index ทั้งหมดกี่ตัว นะครับจะเห็นว่าตัวนี้มี table อยู่124 table นะครับแล้วก็ index อยู่141ตัว คราวนี้ data ตัวใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็คือ <coughs> ตัว SIMMPRO เนี่ยนะครับว่ามันมี database และมี table เท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าตัวใหม่เนี่ยจะมีอยู่130 table และ index 152ตัว อันนี้124 index 141นะครับเราก็ทำการปรับ table นะฮะกับตัว index เนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยให้เท่ากันนะครับ วิธีในการปรับนะครับเราก็เปิดนะฮะ Data Expert Database Explorer เนี่ยขึ้นมา2ตัว นะครับแล้วเราก็มาเทียบตารางกันนะครับระหว่างตัว SIMMPRO ที่เป็นปกติ นะครับกับตัว SIMMPRO นะครับที่เป็น นะฮะ Table นะฮะอันนี้คือตัว Table ตัวเวอร์ชันใหม่นะฮะนี่เป็น Table เวอร์ชันเก่านะครับก็เทียบดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับที่ นะครับมันไม่ตรงกันที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แต่เทียบก็เทียบง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับเมื่อเราทำการเทียบแล้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ SQL Explorer นะครับ มาสร้างตัวนี้นะครับ ให้วิ่งไปที่ ฐานข้อมูลนะครับ ที่เป็นฐานข้อมูลของตัว Table ตัวใหม่นะครับ นี่ผม simulate ไว้ ของ SIMMPRO เป็นฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ อีกอันนึงก็ Object แล้วก็ New นะฮะ เป็นฐานข้อมูลนะครับของ ตัวของ Data Store นะฮะ ใช้เป็น SIMMPRO ST ก็ได้นะครับ ให้ตรงนี้ก็เป็น System DBA นะครับ ตรงนี้ก็ ให้ไปมองที่ Data ของ Store Data Store Data Store ตัวนี้นะครับ แล้วก็อ้างที่ simserver.gdb นะครับ simulate ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นิดนึง เสร็จแล้วก็สั่งนะฮะ apply นะครับ ทดสอบเชื่อมต่อก็ได้ว่าเชื่อมต่อได้ไหม อันนี้คือเชื่อมต่อได้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราไปเทียบตารางนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาสร้าง alias ก็คือตัวย่อของตัว ฐานข้อมูลนะครับ ทั้งฐานข้อมูลที่เป็นตัว master แล้วก็ฐานข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลเก่าของเราที่ทำการอัปเกรดนะฮะผ่าน SQL Explorer นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เปิดที่ตัว Data Pump นะครับ เราก็จะเลือกนะครับ เอาตัว Master ก่อนนะครับ ตัว Master ก็คือตัว Sim Server ตัวนี้นะครับ เราจะปั๊มไปยังตัวที่เราจะทำการปรับปรุงก็คือ Sim Server ST หรือ Sim Server Stu ตัวนี้นะครับ ครับนี้เราก็ปั๊มเลยครับ ตัวไหนที่เป็น Table ขาดอยู่นะครับ เราก็ปั๊มเอาจาก Table ว่างเข้าไปที่ Table ใหม่นะครับ ก็ปั๊มเข้าไปนะครับ stock card นะครับ เสร็จแล้วพอเราปั๊มเสร็จนะครับ เราก็อันนี้ผมเอา temp date เข้าไปด้วยดีกว่า โอเคนะฮะเราปั๊มตัวที่ขาดเข้าไปนะครับ แล้วกด next นะครับ แล้วก็กด unzip นะฮะ สั่ง override สำหรับ table ไหนที่มันซ้ำก็จะ override ให้นะครับ แล้วกดเครื่องหมาย done นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการปั๊ม Data นะครับ แล้วกลับมาดูที่ Explorer ใหม่ ที่ Interbase Explorer ใหม่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับในส่วนของตัว Sim Server ที่เป็น Master เนี่ย Table 130 นะครับของ ST เนี่ยก็ 130 เหมือนกัน นะครับ คราวนี้ที่มีปัญหาต่อไปคือ Index นะอันนี้มี 152 นะส่วนนี้มี 150 ก็วิธีการเดิมครับ ก็คือทำการเทียบเลยครับว่า Index นะตัวไหนบ้างนะครับที่ขาดไปอีก 2 ตัว นะครับ ก็ใช้หลักการเทียบเหมือนเดิม ตัวอย่างนี้นะครับก็จะมี index ชื่อ mc name นะครับที่ ตัวของ SIMMPRO มาตรฐานมีนะครับ แต่ตัวที่เรามาอัปเกรดตัวนี้ไม่มีนะครับ นี่อยากรู้ mc name คืออะไรก็เข้าดูนะครับ mc name นี่ก็อยู่ใน table name นะครับ ชื่อว่า machine นะครับ table name ชื่อ machine นะฮะแล้วก็ index name ก็คือ mc name นะครับ หรือว่าถ้าจะดูแบบง่ายๆ ดูไม่ต้องดูวุ่นวายอย่างนี้ก็ดันด้านนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าตัว index นะฮะที่ต้องเพิ่มเติมเนี่ยนะครับอยู่ใน table ไหน นะครับ ก็คือ index ชื่อ mc name table ชื่อ machine field ชื่อ mc name นะครับ เราก็มาเพิ่ม index ตรงนี้ นะเข้าที่ table ที่เราต้องการเพิ่ม index นะครับ เข้าที่ table ชื่อ machine machine ตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ index ไปใหม่นะฮะ ใส่ index ตัวนี้ให้เป็น index ก็คือตัว mc name นะครับ แล้วก็ table machine ตัวนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูตัวอื่นนะครับ ว่ามี field ไหนอีกที่ยังขาดอยู่อีก1 index นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ index ชื่อ wr num 10นะ idx 1นะครับ ก็เหมือนเดิมต้องการรู้ว่าตัวนี้คืออะไรก็ เข้าไปเรียกดูได้นะครับ wr num 10ก็อยู่ใน table ชื่อ wr num 10นะครับ คราวนี้เราก็ไปแก้นะครับเพิ่ม index นะครับทั้ง2ตัวให้เท่ากันนะครับ บางคนแจ้งว่าเข้าทางนู้นแล้วตั้ง index ยากนะครับ ให้เราเข้าที่ตัว SQL Server SQL Explorer ก็ได้นะครับ เข้าที่ Table นะครับ Table หลักของเราก็คือ อันนี้เป็น Table ของตัวข้อมูลตัวใหม่นะครับ ตัวที่เรา เป็นตัวต้นแบบนะครับก็เข้าที่ Machine เข้าที่ Index มันจะมี Index ตัวหนึ่งที่เขียนว่า MC name เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ no no นะครับ แล้วก็ column นะฮะก็คือ MC name นะครับเราก็กลับไปที่ ของ table ของสตูลตัวนี้นะครับ เข้าที่ Machine นะ Index นะฮะ Index มันขาด นะเราก็สร้าง Index เพิ่มนะฮะ กด new นะฮะ ใช้ชื่อก็คือ mc ใช้ตัวใหญ่นะฮะ mc underscore แล้วก็ name นะครับ อันนี้ no no เหมือนกันนะครับ คอลัมน์ คอลัมน์แล้วก็ new นะฮะ ไปดึงมา คอลัมน์ชื่อ mc underscore name นะฮะ คือ mc name นะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่งนะฮะ apply นะครับ โปรแกรมก็จะทำสร้าง index เข้าไปใหม่แล้วนะครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ wr num 10 นะ wr num 10นะก็ดู อันนี้เดี๋ยวดูของฐานข้อมูลของตัว master ก่อนนะครับ ก็มี index ตัวหนึ่งก็คือ wr num 10 index 1นะครับ เสร็จแล้วก็ลองดูคอลัมน์นะคอลัมน์ก็คือ wr num 10นะครับ อันนี้ก็ no no เหมือนกันนะครับ ก็เข้าที่ ข้อมูลของเรานะฮะ wr num 10นะฮะ index ไม่มีก็เพิ่มนะฮะ new wr num 10 index 1นะครับ ตรงนี้ no no เหมือนกันแล้วก็เพิ่มนะฮะ new นะฮะก็คือ wr num 10เสร็จแล้วก็สั่ง apply เวลา apply ก็ต้องคลิกตรงนี้นะฮะตรงข้างบนนี้นะฮะแล้วสั่ง apply นะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จในการอัปเกรด Database เรียบร้อยแล้วนะครับ